แต่วันนี้ได้มาเห็นเด็กที่ เปลี่ยนความรู้สึกของหลวงพ่อจาก คำพูดของ เด็กเองหรือผู้ที่มาเป็นผู้ฝึกเด็ก หลวงพ่อเห็นปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเด็กเราเนี่ย ไม่รู้ เหมือนพวกเรา ไม่รู้แม้กระทั่งว่ากล้วยฉาบทำยังไง แต่เรารู้ว่าหัวปีเนี่ยออกก่อนกล้วย นี่เราไม่รู้จริงๆเพราะในสิ่งที่เราไม่รู้ถ้าหากว่า ไม่มีผู้ที่หยิบยื่นโอกาสในการเรียนรู้ให้กับเราเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ก็เว้นแต่ว่าเราจะเป็นคนพิเศษ คนพิเศษในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคนที่ ขนขวายแสวงหาความรู้เพื่อ พัฒนาตัวเอง แต่สุดท้ายหลวงพ่ออยากจะบอกลูกๆทุกคนมันมีอยู่สองเรื่องนะ เราเรียนรู้ไปฝึกตัวเองไปที่สุดเราก็จะเป็นมืออาชีพ เมื่อเราเป็นมืออาชีพแล้วก็แปลว่าเราสามารถที่จะทำอะไรมากมายให้เกิดประโยชน์ ขึ้นมา แม้ทั้งความร่ำรวยความมั่งมีมันก็ได้จากตรงนี้ แต่คุณค่าของชีวิตคนมันไม่อยู่ที่ความ ร่ำรวยหรือความมั่งมีหรอก สิ่งที่มันมีค่ามากกว่านั้นก็คือการเป็นผู้ให้เหมือนอย่างที่ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนให้กับพวกเรา เหมือนกับสิ่งที่หลวงพ่อทำ ถ้าในโลกมนุษย์เราเนี่ยไม่มี ผู้ที่มีใจเป็นผู้ให้ เราจะอยู่กันอย่างไร คนที่ประสบความสำเร็จเป็นมืออาชีพแต่เห็นแก่ตัว ไม่รู้จักการ ให้ไม่รู้จักการสร้างโอกาสให้กับคนอื่นแบ่งปันคนอื่น โลกมนุษย์นี้มันก็คงไม่น่าอยู่ เพราะถ้าหากว่าพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ วันหนึ่งเรากลายเป็นมืออาชีพเหมือนกับ บางคนที่ออกมาพูดว่าจะเอาความรู้ไปพัฒนา บ้านของตัวเองชุมชนตัวเอง นะ อันนี้คือลักษณะที่เป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นผู้ให้ ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ได้นะหลวงพ่อก็ถือว่ามันเป็น ความสำเร็จสูงสุดแล้ว เพราะมนุษย์เราก็มีอยู่แค่สองเรื่องนะ ถ้าเราเป็นผู้สร้างได้และเป็นผู้ให้ได้ มันก็แปลว่าชีวิตเรา จบละในเรื่องของคุณค่าชีวิต การเป็นผู้สร้างและเป็นผู้ให้ เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นวันนี้นะ ซึ่งวันแรกที่ คณะของนักปั่นสะพานบุญมาพบหลวงพ่อนะ หลวงพ่อให้ก็คือให้โอกาสและให้กำลังใจ เพราะหลวงพ่อรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันสำเร็จได้ด้วยใจ สำเร็จได้ด้วยใจแม้บางท่านที่ไม่ได้ เรียนหนังสือเลยนะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่หัวใจ ที่เขามีความมุ่งมั่นทุ่มเท กับการเป็นผู้ให้ จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จ หลวงพ่อหวังว่าลูกๆนักเรียนทุกคนเนี่ย จะเกิดแรงบันดาลใจในการเป็นผู้สร้างและเป็นผู้ให้ วันนี้เราได้โอกาสแล้วโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งที่ มีค่าอย่างมากมาย นะ ได้โอกาสนี้แล้ว ก็ขอให้รักษาโอกาสเอาไว้ ในเนื้อหาเพลงบางเพลงเนี่ย มีความหมายมาก ผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆหลายๆคนที่มา ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราระยะเวลาสั้นๆเวลาเขาจากไปเราอาจจะเสียใจ อาจจะรอคอยเขากลับมา ซึ่ง หลวงพ่ออยากจะบอกว่ามันมีอีก ทางหนึ่ง ที่เราจะเปลี่ยน สิ่งต่างๆเหล่านั้นหมดให้เป็น แรงบันดาลใจที่ทำให้เราเกิดความมุ่งมั่น ไปสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยความคาดหวังหรือเป้าหมายที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนี่ย ปรารถนาที่จะเห็นก็เหมือนที่หลวงพ่อพูด อยากให้เราเป็นคนดีพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เป็นผู้ให้ ไม่กี่คำที่หลวงพ่อสรุปแล้วว่าทุกคนก็ ล้วนแล้วแต่พูด ออกมาจากหัวใจของทุกคน นักเรียนลองนั่งนึกดูนะว่า ว่าผู้ใหญ่ใจดีแต่ละท่านเนี่ยต้องใช้ กำลังขากำลังกายกำลังใจเวลาของตัวเอง ปั่นไปยังที่ต่างๆบางครั้งก็ ไปพบกับหลวงพ่อในที่ต่างๆ เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ผู้คนเนี่ยได้ สร้างบุญสร้างกุศลด้วยการให้โอกาสกับชีวิตของลูกๆทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ ลูกๆทุกคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนตัวเองว่าเราจะต้องเป็น คนเก่งและเป็นคนดีให้ได้ คนดีในที่นี้หลวงพ่ออยากจะหมายถึงว่าการเป็นผู้ให้ ให้แก่คนอื่น เรื่องขององค์ความรู้เรื่องของความสามารถเนี่ยมันฝึกกันได้ฝึกฝึกฝึกแล้วเราก็จะรู้ เราก็จะเก่ง แต่เรื่องของการเป็นผู้ให้สำคัญกว่า พอถึงเราจะมีอะไรมากมายแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จักการให้ไม่รู้จักการแบ่งปัน เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้โลกนี้มันไม่น่าอยู่ หลวงพ่อสร้างโรงเรียนให้พวกเราได้เรียนหนังสือ สิ่งที่หลวงพ่ออยากจะเห็นก็เป็นสิ่งเดียวกับผู้ใหญ่ใจดีทุกคน เพราะนี่คือสิ่งที่ชีวิตเราจะทำได้กับการเป็นผู้ให้ ให้โอกาสกับชีวิตคนอื่น นอกจากให้โอกาสและผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนี่ย ให้กำลังใจแก่ลูกๆ เพราะฉะนั้นขอให้เราใช้โอกาสนี้ สร้างหัวใจของเราให้แข็งแกร่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทกับชีวิต ก้าวเดินไปสู่ ความสำเร็จซึ่งมีอยู่มากมายที่รอเราอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว เหมือนกับ พี่ๆน้าๆคุณอาทุกคน ที่ทุกคนก็มีวันแรกเหมือนกัน แต่คนที่ปั่นจักรยานเนี่ย ทุกคนจะรู้รู้รสชาติของความ เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า แต่ทุกคนก็จะสามารถที่จะเอาชนะ ความเหนื่อยล้าความ อ่อนแอของหัวใจของตัวเองได้กันทุกคน นี่แหละ คนที่ปั่นจักรยานทุกคนเนี่ยทำอะไรแล้วจึงทำจริงจัง และที่สุดก็จะพบกับคำว่าสำเร็จ ขอให้ลูกทุกคนได้มองเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของตัวเอง หลวงพ่อจะหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสร้างโรงเรียนอะไรได้มากมายแต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่ออาจจะทำไม่ได้เหมือนกับนักปั่นสะพานบุญก็คือการ เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆทุกคน ความจริงหลวงพ่อก็รู้เรื่องนี้มานานแล้วว่า ลูกๆส่วนใหญ่เนี่ย คือให้ทำอะไรก็ทำ ทำอะไรได้หมด แต่ไม่ได้ทำด้วยหัวใจ สุดท้ายหลวงพ่ออยากจะบอกคำหนึ่งที่เป็นคำที่มาจากเพลง นะ หลวงพ่อก็จะจำคำนี้ไปสอนลูกๆที่อยู่โรงเรียนต่อไป ในแววตาของเราจะต้องมีอะไรลูก มีอะไร ดูดู เรื่องราวของตัวเองแล้วจำได้ไหมในเนื้อเพลงเขาบอกว่าอะไร ความรัก และดอกไม้ หลวงพ่อเห็นผู้ใหญ่บางคนในภาพแล้วหลวงพ่อรู้สึกได้แล้วนี่แหละ ดวงตาของคนที่จะมองดูแล้วว่าเออคนนี้เขามีความรัก ดวงตาเขามองแล้วเรารู้สึกสดชื่นรู้สึกอบอุ่น แต่ดวงตาเหล่านี้มันเสแสร้งไม่ได้ หนูต้องจำสิ่งเหล่านี้เอาไว้ เพราะหน้าว่าหนูอยากจะเป็นคนที่ มีความรักและมีดอกไม้อยู่ในดวงตาหนูก็ต้องเป็นผู้ให้ แต่ให้ ให้กับคนอื่น ถ้าถามว่าคนที่ให้แล้วได้อะไร คำตอบนี้หนูต้องพบได้ด้วยตัวเอง พบด้วยตัวเอง หลวงพ่อบอกได้แต่หนูอาจจะไม่เข้าใจ เพราะมันเหมือนกับการที่เราจะบอกว่าน้ำตาลหวานหนูก็ไม่มีทางรู้หรอกว่ามันหวานยังไง จนกว่า หนูจะได้ ลิ้มรสน้ำตาลด้วยตัวเอง รสชาติของการเป็นผู้ให้ก็เหมือนกัน พวกเราทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่นี้ รู้จักมัน เพราะชีวิตของเราได้ผ่านการเป็นผู้ให้มามากมาย จนที่สุดเราถึงรู้ว่าคุณค่าของการให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วการให้ที่มีคุณค่าและสวยงามเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความเพียรพยายามความอดทน อย่างมาก กว่าจะมาถึงวันนี้กว่า ลูกๆจะได้เห็นความสำเร็จของ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ถ้าหนูไปดูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนูก็จะเห็น ภาพของความเหน็ดเหนื่อยหยาดเหงื่อ อุปสรรคต่างๆนานามากมาย แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะได้เห็นความสวยงาม ของชีวิตในการเป็นผู้ให้ เหมือนอย่างที่ผู้ใหญ่ใจดีเล่าให้พวกเราฟัง ไปไหนพอเขารู้ว่าทำเพื่อพวกเราคนก็ยินดีต้อนรับ ข้าวน้ำกำลังใจ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะเขารู้ว่าเรา ทำจริงทำจริง ถ้าเราทำจากหัวใจ แล้วคนอื่นสัมผัสได้เนี่ย คนอื่นเขาศรัทธา ได้ความร่วมมือกับเรา นั่นก็หมายถึงว่างานเราก็สำเร็จได้ ให้ลูกๆจำเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้เป็น บทเรียนสำหรับชีวิตเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอย่าดูถูกตัวเอง ในตัวคนเราเนี่ย ไม่สามารถที่ประมาณ คุณค่าหรือศักยภาพได้ ถ้าเรามุ่งมั่นทุ่มเทกับการ เรียนรู้กับการฝึกฝนตัวเองที่สุดเราก็รู้ได้เองว่า ชีวิตเนี่ยมันไม่มีขอบเขตจำกัดจริงๆขอเพียงเรา มีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทกับชีวิตเท่านั้นเอง ท้ายสุดนี้ขอขอบใจขออนุโมทนา ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะบางคนก็อาจจะ ไม่ได้ปั่นจักรยานแต่ก็มาด้วยความ ความรักที่มีให้กับลูกๆทุกคน ในช่วงชีวิตเราอาจจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม แบบนี้ ไม่มากนัก หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่หลวงพ่อนั่งอยู่ในบรรยากาศที่ มีความสุข ความสุขที่เห็นโลกมนุษย์เรามีบรรยากาศแบบนี้นะ บรรยากาศที่มีทั้งผู้ให้และผู้รับที่มีสำนึกที่ดี ในการเป็นผู้รับขอให้หนูได้ ตั้งใจนะ สร้างชีวิตของตัวเองให้ไปสู่ จุดหมายปลายทางให้เป็นต้นไม้ใหญ่ ให้มีร่มเงาให้มีดอกผล อย่างที่ พี่เขาต้องการ นะ และเราก็เห็นได้แล้วว่าพี่เขาก็บอกแล้วว่าเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ หลวงพ่อก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆเป็นแต่เพียงว่าอาจจะยังไม่มี ใครเข้าไปถึงหัวใจของลูกท่านเองวันนี้มีแล้ว โอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีโอกาสจากพี่ที่เขามี อุดมคติอุดมการณ์มุ่งมั่นที่จะ สร้างสรรค์ชีวิตของลูกเพื่อให้เป็น ชีวิตของแผ่นดิน สุดท้ายเลยเนี่ย ก็ขอให้ลูกได้มีความกตัญญูต่อแผ่นดิน เทิดทูนจงรักภักดีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะที่โรงเรียนนี้ตั้งขึ้นมาได้หลวงพ่ออยากจะบอกว่า เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระดำริให้หลวงพ่อจัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมาสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา โรงเรียนนี้ถึงสำเร็จได้ แล้วก็ให้โอกาสกับลูกๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ บุญกุศลที่เราได้ทำนี้ก็ เรียกว่าเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่ต่อโลกมนุษย์ ต่อประเทศชาติต่อแผ่นดินของเรา ขอให้บุญกุศลนี้นำพาชีวิตของลูกๆทุกคนไปสู่ ความเจริญและความสำเร็จอันดีงามในการศึกษาทุกๆคน และขอพัฒนาบุญกุศลนี้ให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะ ให้บุญกุศลนี้เกื้อกูลต่อสุขภาพพลานามัย ให้ท่านทั้งหลายมีความสมบูรณ์พร้อมเจริญด้วยสติปัญญา ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จอันดีงามโดยทั่วทั่วกัน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดประทานพรด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแก่ทุกท่านโดยทั่วทั่วกัน เทอญ